สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัวนะคะ วันนี้จะ นำเสนอขนมจุ๋ยก๊วยนะคะ เป็นอาหารว่างของคนจีน เราสามารถหาซื้อได้นะคะ ยังพบเห็นอยู่ที่เยาวราชนะคะ ตอนนี้เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองทำกันดู ไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง ค่ะมาดูส่วนผสมของจุ๋ยก๊วยกันเลยนะคะ อย่างแรกคือส่วนผสมของแป้ง ก็จะมีแป้งข้าวเจ้า แป้งเท้ายายม่อม แป้งมัน เกลือ น้ำนะคะ ส่วนผสมของตัวไส้หรือหรือเป็นไส้ที่ราดหน้าเนี่ยนะคะ ก็คือ ไชโป๊อันวันนี้เราใช้ชนิดหวานนะคะ เอามาล้างบีบน้ำแล้วก็สับละเอียด กระเทียมสับ ซีอิ๊วดำ พริกไทย ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย แล้วก็เกลือค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นส่วนผสมของน้ำที่ราดหน้าอีกทีนึงนะคะ ก็จะมีน้ำเปล่า น้ำตาลทราย ซีอิ๊วดำ น้ำส้มสายชู สำหรับอัตราส่วนผสมนะคะ คุณผู้ชมเข้าไปดูได้ที่ FoodTravel ดอท ที วี เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ค่ะ เราจะมาเริ่มขนมจุ๋ยก๊วยกับการทำแป้งก่อนเลยนะคะ เพราะว่าแป้งเนี่ยเราต้องทำแล้วเราต้องหมักเอาไว้นะคะ ก็คือแป้ง ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปนะคะ แป้งมัน แป้งทั้งสามชนิดอะค่ะ แป้งเท้ายายม่อมนะคะ ขอโทษ และอันนี้แป้งมัน เกลือนะคะ ก็เคล้าให้เข้ากันสักนิดนึง หลังจากนั้นนะคะ ก็ค่อยๆผสมน้ำทีละนิดนะคะ จะได้นวดตัวแป้งไปด้วย เนี่ยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราผสมกันให้มันเข้ากันนะคะ ตอนนี้เราจะนวดสักนิดนึงก่อน ก็ค่อยๆใส่น้ำแล้วเราก็นวดแป้ง ให้เข้ากันนะคะ แต่ใช้เวลานวดตรงนี้สักเล็กน้อยนะคะ เพราะอย่างส่วนของแป้งเท้ายายม่อมเนี่ยมันก็จะเป็นเม็ดๆหน่อยใช่ไหมคะ ถ้าเราเจอเราก็บี้ๆได้ แล้วก็ใส่น้ำจนหมดนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยพอส่วนผสมละลายเข้ากันดีหมดแล้วเนี่ย เราก็จะหมักตัวแป้งนี้ทิ้งเอาไว้ ตอนนี้คือทิ้งไว้ได้นาน สี่ถึงหก ชั่วโมงนะคะ หรือถ้าจะให้ดีก็อาจจะทิ้งข้ามคืนก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าการทิ้งแป้งไว้นานเนี่ยแป้งก็จะยิ่งเหนียวนุ่มมากขึ้นนะคะ เวลาที่เรานึ่ง จะสังเกตว่าขนมเนี่ยมันจะมีรอยบุ๋มข้างหน้าใช่ไหมคะ ถ้าเรายิ่งทิ้งไว้นานอย่างเงี้ย แป้งนอกจากจะเหนียวนุ่มแล้วเนี่ยรอยบุ๋มมันก็จะกว้างขึ้นด้วยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะหมักแป้งทิ้งไว้ก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวไปผัดตัวไส้กันค่ะ ค่ะ เราตอนนี้เราก็หมักตัวแป้งทิ้งไว้ก่อนนะคะ แล้วเรามาผัดตัวไส้กัน ก็ใส่น้ำมันพืชนะคะ ลงไปสัก หนึ่งส่วนสี่ถึงหนึ่งส่วนสองถ้วยนะคะ เพราะว่าเราจะเจียวตัวกระเทียม พอน้ำมันร้อนดีแล้วก็ ใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ กระเทียมสับนะคะ เจียวให้เหลืองหอมนะคะ ตัวนี้มันก็จะแบบสร้างรสชาติเหมือนเป็นเนื้อคล้ายๆเนื้อเนื้อสัตว์ในตัวนะคะ เวลาที่เราทาน เราก็เจียวให้พอเหลืองหอมนะคะ ไฟนี้ใช้ไฟกลางนะคะ กลาง เพราะว่าถ้าเราไม่เจียวให้หอมมันยังดิบๆอยู่ เวลาทานมันก็จะมีรสชาติของตัวกระเทียมเป็นดิบๆหน่อยนะคะ พอเราเจียวหอมมันจะได้อีกรสชาติหนึ่ง ความกลิ่นดิบของกระเทียมมันก็จะหายไป เนี่ยนะคะ เริ่มจะเหลืองแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ตัวไชโป๊ลงไปนะคะ ไชโป๊ นี่นะคะ ก็เอาเหลืองประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะเกรียมเกินไป เราอาจจะสับกระเทียมไม่ทั่วถึงมันเลยมีชิ้นใหญ่บ้างเล็กบ้างนะคะ มันจะสุกไม่ ไม่พร้อมกันนะคะ นี่คุณผู้ชมก็สับให้ละเอียดหน่อย เราใส่ไชโป๊สับลงไปนะคะ ผัดให้เข้ากัน วันนี้เราใช้เป็น ไชโป๊หวานนะคะ ที่บอก แต่ถ้าถามว่าใช้ไชโป๊เค็มได้ไหมใช้ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่า เอามาล้างบีบน้ำออกไปให้ให้ความเค็มมันหายไปหน่อยอย่างน้อยตัวไชโป๊เนี่ยเราเอามาปรุงรสต่อได้ แต่ ล้างบีบน้ำสักสองสามน้ำอะค่ะ ก็คนส่วนผสมให้มันเข้ากัน อย่าง อันนี้เป็นแบบดั้งเดิมนะคะ เขาก็จะมีแค่กระเทียมกับไชโป๊ แต่ถ้าสมัยนี้ เพื่อความอร่อยบางทีก็เพิ่มเนื้อสัตว์ลงไป อย่างเช่นหมูสับ หรือว่าเห็ดหอมอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเพิ่มรสชาติมากขึ้นนะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบก็ใส่ลงไปได้นะคะ เราก็จะเริ่ม ปรุงรสกันเลยนะคะ จะเห็นว่าตัวไชโป๊เราก็เริ่มเหมือนกับหดตัวลงด้วยนะคะ เพราะโดนความร้อน ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็ ซีอิ๊วดำ นี่ซีอิ๊วดำธรรมดานะคะ ไม่ใช่ซีอิ๊วดำหวาน หรืออยากจะใส่ซีอิ๊วดำหวานก็ได้นะคะ ไม่ไม่ว่ากันก็จะอาจจะลด ถ้าใส่อย่างนั้นก็ลดน้ำตาลเอาละกัน แล้วก็ น้ำตาลทรายนะคะ ก็พยายามคลุกให้มัน สีมันทั่วกันนะคะ ถ้ายังไม่ทั่วเราก็ยียีให้เข้ากัน ตะกี้น้ำตาลทรายแล้วตามด้วยเกลือค่ะ นี่ก็จะออกเค็มๆหวานๆนะคะ รสชาติ เนี่ยนะคะ สุดท้ายเลยเพิ่มความหอมนะคะ แล้วก็เผ็ดๆด้วยพริกไทยนะคะ ทีนี้เราก็ ปิดไฟได้เลย แล้วก็ ใส่ภาชนะพักเอาไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปทำตัวน้ำซอสราดกัน ค่ะ เราจะมาทำน้ำจิ้มราดตัวจุ๋ยก๊วยกันนะคะ ก็ ใส่นะคะ น้ำเปล่าลงไปนะคะ น้ำส้มสายชู แล้วก็ นี่ค่ะ ซีอิ๊วดำนะคะ อันนี้เราใช้ซีอิ๊วดำเค็มนะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย คนให้ละลายเข้ากัน อย่างที่บอกนะคะ ถ้าใช้ซีอิ๊วดำหวานก็ลดปริมาณน้ำตาลเอา ใช้ซีอิ๊วดำเค็มอาจจะเพิ่มปริมาณน้ำตาลหน่อย คนให้ส่วนผสมละลายเข้ากันดีนะคะ ให้น้ำตาลมันละลาย ไม่เป็นก้อนแล้ว แล้วเราก็ปล่อยให้เดือด แล้วก็เสร็จแล้วค่ะ พอเดือดปุดๆก็ปิดไฟยกลงได้เลยนะคะ และเดี๋ยว เราก็ไปนึ่งตัวแป้งกันค่ะ ค่ะ หลังจากเราหมักแป้งจุ๋ยก๊วยของเราไว้นะคะ ครั้งนี้เราหมัก สี่ชั่วโมงอะนะคะ เราก็จะทำการหยอดลงในพิมพ์ ซึ่งพิมพ์นี้เราก็นำไปนึ่งให้ถ้วยร้อนนะคะ แล้วถึงเอาเอามาตักใส่ ตอนนี้ถ้วยเราก็ร้อน แล้วก็เราก็ยังปล่อยให้น้ำเดือดอยู่นะคะ คนแป้งก่อนนะคะ ส่วนผสมจะได้ไม่ตกตะกอนอยู่ที่พื้นด้านล่าง แล้วก็ตักหยอดใส่จนเต็มถ้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะหยอดไปจนหมดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเอาขึ้นนึ่งแล้วมาดูกันทีนึง เนี่ยนะคะ หยอดจนเต็ม วันนี้เราใช้ถ้วยเป็นถ้วยชานะคะ ถ้วยเล็กๆหน่อย แต่จะใช้เป็นถ้วย ตะไลหรืออะไรก็ได้ แล้วตอนนี้เราก็จะเอา อย่าลืมเอาน้ำ ออกด้วยนะคะ เพราะว่าจะหยดลงตัวแป้งของเรา และเดี๋ยวอีกเราก็ดู แปดถึงสิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาดูตอนที่มันสุกแล้วกันค่ะ ค่ะ นี่เราก็นึ่งตัวแป้งนะคะ มาได้ สิบ นาทีแล้วนะคะ สังเกตดูแป้งก็จะ เดี๋ยวนะคะ เปิดให้ดู แป้งก็จะมีรอยบุ๋มนะคะ แล้วก็ เราก็ ออกมานะคะ อย่างที่บอกตั้งแต่แรกนะคะ ถ้าเราหมักแป้งไว้นานเนี่ย รอยมันก็จะบุ๋มมากนะคะ แล้วก็เหนียวนุ่มมากขึ้น เราก็จะเอามาพักไว้ให้มันเย็นตัวก่อนนะคะ แล้วเราค่อยแคะออกมันจะง่ายกว่า ถ้าแคะตอนร้อนๆมันจะติดนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเย็นตัวแล้วเนี่ย เราจะแคะออกไปแล้วจัดจานเสิร์ฟกันละกันค่ะ ค่ะ เราก็รอตัวแป้งเราแป้งจุ๋ยก๊วยเรานี่เย็นตัวแล้วนะคะ เราก็แคะออกมาแล้วก็จัดใส่จาน ตอนนี้เราจะจัดเสิร์ฟนะคะ ก็ เอาหน้าที่เราผัดไว้เนี่ย โรยไปเลยนะคะ ข้างหน้า แล้วก็เราก็จะทานกับตัวน้ำราดนี่นะคะ จะราดตอนนี้เรายังไม่ราดไปเลย คือเผื่อคุณผู้ชมเวลาไปเสิร์ฟเงี้ย เพราะถ้าราดไปเลยมันก็จะแฉะไปใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็คือเสิร์ฟแยกก็ได้ แล้วถ้าเพิ่มความเผ็ดหน่อยเนี่ย ก็มีน้ำส้มพริกตำนะคะ สำหรับผู้ใหญ่ถ้าชอบเผ็ดๆก็ทานได้ อันนี้เป็นน้ำจิ้มสำหรับเด็กๆนะคะ หวานๆก็ราดเรียบร้อยนะคะ ขนมจุ๋ยก๊วยนะคะ สำหรับอัตราส่วนนะคะ คุณผู้ชมเข้าไปดูได้นะคะ ที่เว็บไซต์ของเราที่ FoodTravel ดอท ที วี นะคะ วันนี้ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ FoodTravel ดอท ที วี สวัสดีค่ะ